รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงว่าใครจะมีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับเรียกว่าเข้าสู่กลางปีกันแล้วนะในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญ พิเศษหลายอย่างทีเดียวนะครับแล้วก็จะส่งผลดีต่อทุกลัคนาเลยโดยเฉพาะสายเสี่ยงโชคในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับจะมีวันที่พิเศษมากๆเลยก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปดาวพระเกตจะมีการย้ายราศีดาวพระเกตในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ พระอิศวรนำพญานาคราชเก้าตนมาป่นให้เป็นผงปะพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทวดาพระเกศขึ้นมาซึ่งนาคราชเนี่ยก็เป็นตัวแทนแห่งโภคทรัพย์เป็นเจ้าทรัพย์อยู่แล้วนะแล้วพอมีการย้ายราศีในวันนั้นเนี่ยก็จะส่งกำลังถึงดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเป็นประธานของความสุขความเจริญด้วยนะพอส่งกำลังถึงกันเนี่ยเกิดฤกษ์พิเศษนะเป็นมหาฤกษ์พิเศษมหาฤกษ์มงคลนะครับในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยจะมีพิธีจุดเทียนอาคมพญานาคราชประธานทรัพย์นะให้หนุนดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของโอกาสความสำเร็จทางการเงินนะครับใครที่สนใจอยากจะหนุนดวงตรงนี้ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีจุดเทียนอาคมนคราชประธานทรัพย์ ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคารธงชัย มหาฤกษ์แห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ดาวพระเกตตัวแทนแห่งนาคราช ตามหลักเทวกำเนิด จิตญาณแห่งความดีงามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงครูกำลังครูเกื้อหนุนเกื้อกูล จะมีการย้ายราศีเข้าสู่ราศีทวาร ราศีเมธาตุดิน ส่งกำลังก่อกำเนิดปัญญาญาณ พลังแห่งความสำเร็จและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หนุนดวงด้วยญาณบารมีแห่งพญานาคราช ราชาแห่งทรัพย์และความสุขทั้งปวง สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
นะใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเนี่ยอย่าลืมไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่องของอาจารย์ด้วยนะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาให้เลยว่าแต่ละลัคนานั้นมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีเลขนำทางให้ด้วยเสร็จแล้วก็จะมีสรุปตัวเลขให้ตอนท้ายนะครับเสร็จแล้วรายการที่สองก็คือรายการเลขนำโชค อันนี้จะมีตัวเลขวิ่งไว้ทุกรางวัลเลยนะเป็นโปรแกรมวิ่งเอาไว้แล้วให้สวดมนต์คาถาอธิษฐานจิตดีๆนะครับเสร็จแล้วก็กดหยุดหน้าจอเพื่อให้ได้เลขรางวัลแต่ละรางวัลนะครับแล้วก็ไปซื้อกันโดยในรายการนี้ก็จะบอกด้วยว่าแต่ละลัคนาให้ไปซื้อยังไงเสร็จแล้วรายการที่สามก็คือรายการนี้ที่ท่านกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับโชคใหญ่เงินทับตัว ถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้แปลว่าท่านจัดเต็มได้เลยนะครับและอย่างที่ย้ำนะครับอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะเพราะคำว่าลัคนาเนี่ยกับราศีมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับเนื่องจากว่าราศีเนี่ยจะใช้แค่วันที่และเดือนฉะนั้นความแม่นยำมันจะน้อยมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คำว่าลัคนาเนี่ยนะเราจะใช้ห้าเรื่องเลยก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกลัคนาออกมาพอผูกลัคนาได้แล้วนะมันจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นตัวอาจารย์เองเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภนะแต่พอผูกลัคนาแล้วกลายเป็นลัคนากัน เวลามาดูรายการในช่องก็ต้องเลือกดูที่ลัคนากันนะครับเพราะว่ามันจะมีความแม่นยำกว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นใครไม่รู้ลัคนานะก็ติดต่อผูกลัคนากันได้นะครับในเดือนนี้นะครับมีเจ็ดลัคนาที่จะมีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับอาจารย์จะพูดคนที่มีโชคลาภตลอดทั้งเดือนก่อนนะคำว่าโชคลาภไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวนะมีโอกาสความสำเร็จด้านอื่นๆด้วยสำเร็จในงานได้เงินด้วยสำเร็จทวงหนี้ก็ได้นะเนี่ยถือว่าเป็นโชคลาภของตัวเองนะ หกลัคนาแรกจะพูดก่อนคนที่มีตลอดทั้งเดือนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดครึ่งหลังครึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าว ลัคนาที่หนึ่ง ลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษโดดเด่นตลอดทั้งเดือนเลยมีดวงดาวมาประชุมรวมกันอยู่ในเรือนการเงินแถมดาวประจำตัวยังเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอีกนะครับตรงนี้จะส่งผลดีมากสามารถเสี่ยงโชคและมีโอกาสดีๆตลอดทั้งเดือนเลยนะ ลัคนาที่สอง ลัคนาพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภก็ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะสามารถเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนมีโอกาสดีๆทางการงานมีโอกาสดีๆทางการเงินนะมีความสำเร็จสมปรารถนาได้ตลอดทั้งเดือนนะครับลัคนาที่สามลัคนามิถุน ชาวลัคนามิถุนเนี่ยถึงแม้ดาวพฤหัสไปโคจรอยู่เรือนวินาศอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะโชคลาภอย่างเงี้ยนะมีโอกาสดีตลอดทั้งเดือนเลยนะใครเป็นชาวลัคนามิถุนนะถ้าไม่เคยเสี่ยงโชคไปลองซื้อดูจะมีโอกาสเด่นมากๆเลยนะครับลัคนาที่สี่ลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะถือว่าโดดเด่น เป็นช่วงที่จะเปลี่ยนชีวิตจะดีขึ้นระดับชีวิตทางการเงินจะเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยแล้วมีการเสี่ยงโชคลาภก็สำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วชาวลัคนากันนะหรือทุกลัคนาที่พูดไปเนี่ยนะตั้งแต่ต้นเนี่ย เวลาซื้อให้ซื้อสองใบห้าใบสิบใบอย่างนี้เลยนะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตทีเดียวนะชาวลัคนากันก็เสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับลัคนาที่ห้า ลัคนาธนูนะชาวธนูก็เสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือนเช่นกันนะมีโอกาสดีๆสำเร็จสมปรารถนาในเรื่องของการเงินเงินที่รอคอยไปทวงหนี้ก็ได้อะไรสำเร็จสมปรารถนานะเสี่ยงโชคตลอดทั้งเดือนเลยนะครับลัคนาที่หกลัคนากุม ชาวลัคนากุมนี้นะถือว่าโดดเด่นมาก โดดเด่นทั้งการงานโดดเด่นทั้งการเงินโดดเด่นทั้งการเสี่ยงโชคด้วยโอ้โห นะถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆชีวิตโดดเด่นสบายใจเลยแล้วอย่าลืมจะเสี่ยงโชคให้ไปดูรายการโชคลาภของอาจารย์ด้วยนะจะบอกวิธีซื้อไปด้วยนะใครที่เข้ามาดูในรายการนี้ไปย้อนดูเลขนำโชคจะบอกวิธีซื้อทุกลัคนาเลยนะว่าใครจะให้โชคเราผู้ชายหรือผู้หญิงคนแก่หรือเด็กอย่างเงี้ยนะจะได้มีโชคนะ
ไขรหัสชีวิตพลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับและแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
ลัคนาสุดท้ายครับลัคนาที่เจ็ดลัคนามีนชาวลัคนามีนนี่โดดเด่นเลยนะเนื่องจากดาวอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินนั่นหมายถึงความหนักแน่นมั่นคง มีกำลังมากในเรือนการเงินเลยจะเสี่ยงโชคก็สำเร็จทำงานค้าขายก็สำเร็จดีนะจะทวงหนี้ก็ได้ด้วยสบายใจนะครับ อาคราวนี้ มาดูว่าคนที่ไม่ติดโผต้องซื้อครึ่งไหน นะแล้วซื้อยังไงส่วนซื้อยังไงเนี่ยไปดูในเลขนำโชคนะจะบอกเอาไว้แล้วนะ ลัคนากรกฎ ซื้อครึ่งแรกนะคำว่าครึ่งแรกก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกเอ้ยหนึ่งถึงสิบห้าเลยอย่างนี้นะซื้อได้ทุกวันเลย ลัคนาสิงห์ ครึ่งแรกครึ่งแรกเช่นกันนะครับ ลัคนาตุล ครึ่งหลัง ครึ่งหลังก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะ ลัคนาพิจิก ครึ่งหลังนะ ลัคนามังกร ครึ่งแรกอ่าอันนี้ก็ครบถ้วนนะสิบสองลัคนาเรียบร้อย ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ใครที่เข้ามาชมรายการนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเอาไว้ด้วยเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่ๆลงปุ๊บเราจะได้ดูก่อนเลยส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์จะมี Live สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงและก็ทุกวันพฤหัสวันศุกร์ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มมาสนทนากันได้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป โชคดีมีโชคมีลาภสมปรารถนาทุกคนนะครับ